Love ฝากร้าน
หารสอง
แบ่งปันกันโควิด Love ฝากร้าน
หารสอง
แบ่งปันกันโควิด มาแล้วมาแล้วฮะคุณผู้ฟังครับ สิบเอ็ดนาฬิกากับอีกเจ็ดนาทีนะฮะวันนี้นี่ขอเวลาเวบหนึ่งนะฮะไปแต่งองค์ทรงเครื่องนะฮะแล้วก็พร้อมรายงานตัวนะครับในช่วงสายๆก่อนเที่ยงสวัสดีวันจันทร์นะฮะคุณผู้ฟังครับแหมจะเป็นการเริ่มต้นที่ตื่นเต้นกระฉับกระเฉงแหมดูชุดซะก่อนนะฮะคุณผู้ฟังครับเอาว่าว่าต่อวันนี้นะฮะเราเจอกันวันจันทร์นะฮะจันทร์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะก็หนึ่งวันให้หลังนะจากวันแห่งความรักว่าจะส่งมอบความรักให้ใครหลายๆคนวันนี้มาส่งมอบความรักให้กับตัวเองกันบ้างแต่ก่อนอื่นส่งให้ใครส่งมาทางนี้บ้างก็ดีนะฮะอ่ะรายงานตัวในช่วงนี้นะฮะที่ Love OK Click คลิกเพลง Love ส่งต่อเพลงรักดีเจเก่งวิทยาครับ ในช่วงของ Love ฝากร้านหารสองแบ่งปันกันโควิดนะฮะเพราะว่า วันนี้วันจันทร์ไงใช่ไหมเราจะมีการไลฟ์สดกันด้วยนะครับใครที่ฟังผ่านทางวิทยุนะฮะได้ยินเสียงกันอยู่นะครับมาทักทายกันได้เห็นภาพชมภาพกันไปพร้อมกันเพราะว่าเราจะมีบรรยากาศต่างๆที่น่าสนใจเอามาฝากแล้วก็จะเป็นร้านนะครับอ่ะสินค้าร้านค้านะครับของคุณนะฮะก็สามารถจะเอามาฝากที่โพสต์ของเราได้ทาง Facebook เลยนะฮะแล้วก็เราจะเข้าไปส่องดูนะ ร้านไหนนะฮะที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะได้เอามาแนะนำกันนะครับหรือว่าคุณอาจจะส่งภาพมาเลยส่งข้อมูลมาเลยนี่เลยนะฮะทาง Facebook Fanpage ของเรานะครับ Love OK Click Station เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับโพสต์บนสุดปักหมุดรอคุณอยู่เข้าไปคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะมีจำหน่ายสินค้าอะไรนะฮะมีหน้าร้านไหมหรือไม่มีเป็นออนไลน์ได้หมดนะครับขอแค่ไม่เป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาดูทางไลฟ์สดคุณจะเห็นนะครับ วันนี้ลุคจะเปลี่ยนแปลงมาหน่อยเพราะที่ผ่านมาเราจะมีเรื่องของร้านร้านอาหารใช่ไหมอ่ะคาเฟ่ร้านอาหารเมนูต่างๆโน่นนี่นั่นนะครับผมว่ามันก็สมควรแก่เวลาที่เราควรจะต้องหันกลับมาดูแลรูปร่างกันบ้างนะฮะกินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวเขาว่าอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้เฮ้ยหุ่นก็ต้องดูแลด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะพาคุณไปรู้จักกับสนามกีฬากันบ้างดีกว่านะฮะอ่ะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมาติดตามกันส่วนระหว่างนี้นั้นนะฮะขออนุญาตเข้าไปเช็คดูหน่อยซินะฮะกับการไลฟ์สดซึ่งเราก็ภาพมาแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวขอดูหน่อยอ่ะเห็นเสียงตัวเองแวบหนึ่งนะฮะแล้วก็ช่วยเข้ามาทักทายแล้วก็กดไลค์กดแชร์ซะหน่อยนะครับวันนี้จะเป็นสถานที่ที่ตั้งใจมานำเสนอนะฮะเพื่อสุขภาพเลยนะครับสวัสดีเจเบลเบลสวัสดีป้าวานโอ้โหเดี๋ยวนะเอ่ ภาพมาสีชมพูโอ้ยังมีควันหลงจากวันแห่งความรักกันอยู่นะฮะแมกไม้สายทานฮัลโหลวันจันทร์มามีสีเหลืองหน่อยหนึ่งด้วยนะครับคุณฝ้ายมาด้วยสวัสดีครับคุณแม่ป๊อกแหมวันนี้มาสาย sporty นะฮะเดี๋ยวได้รู้กันนะฮะว่าจะไหวหรือไม่อย่างไรคุณเอลฟี่ทักทายทุกคนด้วยนะครับอ่าประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับก็ทักเข้ามาได้เดี๋ยวจะดูข้อความไปพลางๆว่าใครสนใจมาเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกนะครับมีความพิเศษเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันสักหน่อยนึงดีกว่านะฮะให้คุณได้ทำความรู้จักกันนะครับกับอีกหนึ่งสถานที่ต้องบอกว่าเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของผมกันเลยทีเดียวนะครับอยากรู้บ้านผมใหญ่ขนาดไหนอลังการขนาดไหนไปติดตามกันได้ที่ วี ที อาร์ นี้เลยนะครับ นี่บนถนนทุ่งโฮเทนนั่นเองนี่เป็นบรรยากาศด้านหน้านะฮะ สมาคมพาณิชย์สามัคคีเชียงใหม่ ในนี้ต้องบอกว่ามี กีฬาหลากหลายชนิดเล่นนะฮะแต่ว่าที่เราจะพาไปนี่เลยอาคารแบดมินตันนะฮะอยู่ทางด้านขวามือตรงดิ่งเข้าไปฮะ มีจุด เช็คอินด้วยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้นี่ทุกสถานที่ต้องมี โอ้ สีสันจัดจ้านแล้วก็รวมถึงการดูแลรักษาความสะอาดความปลอดภัยมีเจลแอลกอฮอล์ให้ด้วย หาเข้าไปทัวร์สักหน่อยหนึ่งฮะนี่เป็นด้านหน้านะครับ ก็จะมีจำหน่ายสินค้านะฮะ อุปกรณ์ต่างๆรองทงรองเท้า ไม้แบตนะฮะอ่า คือมาตัวเปล่าก็สามารถนะครับหาซื้อได้ที่นี่นะฮะ นี่เป็นทางด้านหน้านะครับถ้ามองออกไปนี่ก็จะมีจุดที่ให้นั่งเมาส์มอยโอ้ยเป็นไงมันนี่นะคอแห้งเครื่องดื่มก็มีบริการด้วยเหมือนกัน อ่าแล้วนี่คือบรรยากาศของสนามนะครับ โอโถงกว้างขวางอากาศถ่ายเทดีแล้วก็รวมถึงมีบริการสอนนะฮะเด็กๆนะครับรุ่นเยาวชนพื้นฐาน แล้วก็ยังมีบริการห้องเวทเทรนนิ่งด้วยแหม เสริมกล้ามเนื้อเสริมพลังว่ะ ตรงนี้บอกว่าเล่นฟรีด้วยนะฮะสำหรับคนที่มาเล่นแบดมินตันนะครับอ่านี่จะเป็นบรรยากาศสำหรับเด็กๆนะฮะ เรียกว่าตีไม่เป็นมาเรียนกันได้นะครับก็จะมีทีมโค้ชนะฮะ นี่ห้าขวบเพิ่งเรียนนะ น่ารักเลยทีเดียว ตัวเล็กๆแต่เชื่อเถอะอีกสักปีสองปีพุ่งพรวดเลยฮะ <laughs> ตัวสูงปรี๊ด ฝึกกำลังขาอ่าก็จะเป็นพื้นฐานนะครับ เด็กเล็กเด็กโตมีหมดเลยนะฮะ ว้า <laughs> จริงปะล่ะนะฮะทุกคนที่อยู่ในภาพเนี่ยนะฮะก็จะมีบทบาทกันทั้งหมดนะครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้ล่าสุดก็คือจะเป็นโค้ชด้วยเหมือนกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันดีกว่านะครับสำหรับที่สนามแบดมินตันพาณิชย์สามัคคีเป็นสมาคมนะสมาคมพาณิชย์สามัคคีอยู่บนถนนทุ่งโฮเต็นนะฮะก็เดินทางง่ายๆนะครับสังเกตก็คืออาจจะมาจากทางสถานีรถไฟก็ได้แล้วก็ตรงเข้ามานะฮะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแบบนี้แบบนี้ อันที่เข้ามาในซอยใช่ไหมแล้วก็พอมองไปปั๊บจะเจอป้ายใหญ่ๆแบบนี้ก็หาไม่ยากอยู่แล้วนะฮะก็สามารถจะล็อกได้เลยคือต้องบอกว่าที่เนี่ยนะฮะเขาจะมี สนามกีฬาคือนอกจากสนามแบดเนี่ยนะครับในนั้นจะมีทั้ง สนามเทนนิสนะฮะจะมีสระว่ายน้ำมีสนามสควอชนะครับแต่ว่าเราจะพามารู้จักที่สนามแบดกันก่อนนะครับเพราะนี่คืออย่างที่บอกนะเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองนะครับก่อนหน้านี้นี่ก็แทบไปกินไปนอนนะฮะอาศัยของกินบ้างไม่ใช่ <laughs> ก็เขามีครบไงใช่ไหมแล้วก็จะดูแลกันเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวนะครับนี่นะฮะคือก็จะมีจริงๆด้านหน้าถ้าเกิดสังเกตดีๆทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะฮะจะมีเป็นโต๊ะนะฮะเป็นโต๊ะที่เหมือนกับเป็นจุดลงทะเบียนก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะฮะว่านะครับในการที่จะเข้าไปใช้บริการต้องทำอะไรยังไงกันบ้างแต่วันนี้เนี่ยที่อยากจะแนะนำกันก่อนนะฮะก็คือจะเป็นในส่วนของการเรียนก็แล้วกันนะครับก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นการสอนระดับพื้นฐานเบสิกกันเลยนะฮะเด็กตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะตั้งแต่ห้าขวบนะฮะห้าขวบเป็นต้นไปนะครับก็สามารถจะมาเรียนกันได้โปรแกรมก็จะมีเรียนวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะฮะตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะฮะจนถึงสี่โมงครึ่งนะครับเป็นประจำอันนี้ก็จะเป็นคอร์สที่สำหรับเริ่มต้นนะฮะเบาๆก่อนนะครับบอกตัวเล็กๆนะครับห้าขวบก็สามารถแล้วนะฮะอ่ะส่วนผู้ใหญ่ไม่ต้องห่วงนะครับเราก็ยังมีโซนต่างๆนะครับก็มีทั้งในจุดที่แบบนั่งรอบุตรหลานนะเพราะที่นี่จะกว้างคือสนามนี่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าจะเป็นพื้นแบบเป็นพื้นไม้นะฮะที่เขาก็จะทาสีคือพื้นไม้มันดียังไงอย่างนี้ต้องบอกก่อนมันดีสำหรับในการที่จะช่วยรองรับแรงกระแทกนะฮะแบบแบบว่าแบบต้องมีการวิ่งใช่ไหมออกซ้ายออกขวากระโดดเงี้ยนะฮะก็จะช่วยในการซับแรงนะครับทำให้แบบลดการบาดเจ็บได้นะฮะแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะฮะก็จะมีสีทาทับไปอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่ก็จะเป็นการเรียนนะฮะระดับเบสิกนะฮะซึ่งในส่วนของทีมครูฝึกผู้ฝึกสอนนะฮะเราจะมีสามท่านนะครับเมื่อสักครู่นี้เสื้อน้ำเงินนะฮะเป็นครูตึงนะฮะ ส่วนน้องนี่เนี่ยส่วนเสื้อแดงเนี่ยนะเป็นคุณครูครูหมูนะฮะซึ่ง มีเขาเรียกอะไรไปอบรมนะเรื่องของการฝึกสอนนะฮะจากทางสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยมีลายเส้นเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของเทคนิคเรื่องของ basic ต่างๆอันนี้เป๊ะอยู่แล้วอันนี้จะเป็นครูตึงนะครับอ่ะเด็กเล็กก็จะเรียนกันประมาณแบบนี้คือครบทุกอย่างเรื่องของ step การวิ่งการเคลื่อนที่นะฮะเพราะต้องบอกก่อนว่าแบดเนี่ยสำคัญก็คือเรื่องของขานะฮะอ่ะเรียกว่าเป็น footwork นะฮะแล้วก็จะเป็น handwork เราก็จะสอนกันเลยแบบนี้นะครับอ่ะส่วนที่เห็นดำๆเสื้อเข้มๆเห็นด้านหลังและเดี๋ยวตอนท้ายนะฮะจ้าเอ๋เยี่ยมนะฮะอันนั้นคือครูกี้นะฮะครูกี้นี่จะอายุน้อยที่สุดนะครับนี่นี่คนนี้คนนี้นะฮะน่ารักหล่อเลยนะฮะเป็นอดีตนักกีฬาประเภทเยาวชนนะฮะแล้วก็ผลงานนี่มากมายในระดับภาคเหนือคือก็ถือว่าเป็นระดับต้นๆเลยก็จะมาถ่ายทอดนะครับเรื่องของเทคนิคต่างๆได้นะฮะสามารถจะแวะไปนะครับแล้วก็ลองไปเยี่ยมชมดูบรรยากาศได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสักหน่อยนึงนะครับก็จะมีภาพนะฮะสำหรับที่ สนามนะครับที่เป็นด้านนอกนะด้านหน้าด้านหน้านะฮะก็นั่งเมาส์มอยตรงนั้นได้นะครับมีขนมมีของรับประทานคุณผู้ปกครองนะฮะก็นั่งรอกันตรงนี้นะครับคุยกับเจ้าของผู้ดูแลสนามเนี่ยจะเป็นทางในส่วนของห้อง weight training นะฮะคืออย่างที่บอกคุณที่มาใช้บริการนะครับปกติถ้าเกิดเป็นห้อง weight เนี่ยต้องเสียเงินใช่ไหมแต่ถ้ามาใช้บริการที่สนามแบดนะครับก็สามารถจะเข้าไปใช้ห้องนี้ได้ฟรีนะฮะก็จะเป็นห้องที่ผมก็แอบไปนอนได้นะฮะพอมีเตียงเอ้ยไม่ใช่เตียง <laughs> มันเป็นมันเป็นเครื่อง weight นะฮะอ่ะก็เลือกน้ำหนักกันไปอะไรกันไปนะฮะอากาศถ่ายเทสะดวกสบายมากนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมาแนะนำกันก่อนนะฮะต้องบอกว่าที่สนามแบดมินตันพาณิชย์สามัคคีเชียงใหม่เนี่ยนะฮะนี่เลยคนนี้เลยครูแดงนะฮะก็คือเหมือนกับเอาง่ายๆเหมือนกับเป็นครูคนแรกของผมด้วยเหมือนกันนะฮะสมัยอุยตอนมาเชียงใหม่แรกๆเลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวนะท่านอายุเจ็ดสิบสามแล้วแต่แต่นี่คือความฟิตนะฮะยังตีได้อยู่นะยังเล่นอยู่แต่ว่าถ้าย้อนไปเมื่อสักสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ยที่ผมไปขอเรียนนะฮะคือเราก็ยังเด็กยังหนุ่มนะฮะแต่สู้ไม่ได้ อันนี้ยอมรับนะฮะแข็งแรงมากแล้วก็ล่าสุดนี่เป็นตัวแทนประเทศไทยนะฮะไปแข่งขัน แบดมินตัน ผู้อะไรก็เรียกนะอาวุโส ที่ต่างประเทศเลยเหมือนกันนะตัวแทนประเทศไทยนะครับเทคนิคเพียบอยู่แล้วแล้วก็อดีตก็คือเป็นผู้ฝึกสอนนะฮะสำหรับทีมเยาวชนในภาคเหนือหลายๆจังหวัดด้วยเหมือนกันอ่ะครูแดงนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะฮะที่จะดูแลเด็กๆนี่นี่นี่คือครูตึงนะครับเสื้อน้ำเงินนี่เลยนะฮะก็อบรมโค้ชนะฮะผ่านมาแล้วเรียบร้อยนะครับมั่นใจได้การันตีนะฮะเรื่องพื้นฐานนี่แน่นปึกเลยนะฮะเด็กๆเรียนแล้วก็เรียนอย่างมีความสุขนะฮะดูสังเกตหน้าตานะครับแฮปปี้กันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ไม่คือจะเหนื่อยหน่อยนึงเพราะว่าต้องมีเก็บลูกใช่ไหมมีการเรียงลูกนะฮะแล้วก็คือแบดมินตันต้องบอกวิธีการฝึกเนี่ยนะครับคือการตีซ้ำๆย้ำๆจนร่างกายจำได้นะฮะแล้วก็เวลาเคลื่อนตัวเนี่ยมันก็จะ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องเรียนกันแบบนี้นะฮะเด็กผู้ใหญ่ถ้าโตมาอยากจะเรียนนะครับก็จะมีหลักสูตรคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะมีความแข็งแรงกว่าใช่ไหมแต่เด็กเนี่ยก็อาจจะต้องประมาณนึงก่อนนะครับแล้วก็ปูพื้นฐานเขาจะมีการแบ่งเป็นระดับต่างๆนะฮะอย่างเด็กเนี่ยนะครับ เรียนเสาร์อาทิตย์เนี่ยพอได้นะเดี๋ยวพอร่างกายแข็งแรงเราก็จะขยับขึ้นไปนะฮะ เรียนเสาร์อาทิตย์บ่ายครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่งนะครับเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับเด็กๆนะแล้วก็จะมีแบบว่าทีมคอยดูแลอย่างที่บอกก็ดูแลเหมือนเป็นบ้านนะครับไม่ต้องมีไม่ต้องกลัวว่าจะมีเด็กโอ้ยโดนแบบงอแงมีอย่างนี้สนุกสนาน happy นะฮะลันลาเลยนะฮะแล้วจะมีเสื้อทีมด้วยแบบนี้นะครับสมาคมพาณิชย์สามัคคีเชียงใหม่นั่นเองนะครับอ่ะนี่คือในส่วนของเด็กๆนะฮะส่วนผู้ใหญ่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเราก็จะมีบริการเขาเรียกว่าเป็นก๊วนแบดมินตันนะฮะ สนามแบดนี้คุณสามารถจะมาเช่าได้เช่าเป็นรายชั่วโมงก็คือชั่วโมงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเออมาไม่ครบมาเดียวๆอ่ะอย่างผมเนี่ยผมจะชอบไปตีนะฮะไปเดียวๆเลยนะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์ของเราให้พร้อมแล้วไปจับก๊วนนะฮะในนี้จะมีเป็นก๊วนที่เรียกก๊วนบุฟเฟ่นะฮะอยู่สองรอบด้วยกันนะฮะก็คือรอบบ่ายแล้วก็รอบเย็นนะครับรอบบ่ายเขาเรียกว่าเป็นรอบแบบสวนิดนึงนะฮะก็คือจะเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่นะฮะอาจจะเป็นวัยเกษียณนะฮะแบบว่าเล่นแบบเบาๆแล้วก็ที่เนี่ยก็จะมีการรวมกันนะเหมือนเป็นสมาคมนะฮะมาพูดคุยกันใครมีผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะอยู่บ้านเหงาๆมาที่นี่ได้นะฮะก็จะมาตีกันนะครับก็จะเป็นแบบตั้งแต่ห้าสิบ หกสิบปีขึ้นไปอุ้ยนะฮะแปดสิบปีก็มีนะฮะยังแข็งแรงคนเล่นแบดส่วนใหญ่แข็งแรงอยู่แล้วนะฮะเราก็มาเจอกันได้รอบบ่ายคือตั้งแต่จริงๆเนี่ยเที่ยงครึ่งอะนะฮะเที่ยงครึ่งยาวไปนะครับจนถึงช่วงเย็นนะฮะสี่ห้าโมงเย็นและหลังจากนั้นเนี่ยพอหลังห้าโมงเย็นจะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่อาจจะแบบว่าอายุไม่มากอย่างกลุ่มที่เห็นเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณสักอายุยี่สิบอัพขึ้นไปนะฮะถึงสี่สิบซึ่งกำลังแข็งแรงอยู่บางคนเป็นอดีตนักกีฬาอ่าใครอยากปะทะฝีมือนะฮะพิสูจน์ตัวเองซึ่งถ้าคนเล่นแบบนี้จะรู้นะครับเดียวๆไปเลยท้าไปตามสนามเลยก็จะมีแบบว่ามือที่รองรับนะฮะคอยดูแลอยู่เรียกว่าเป็น มือรับแขกนี่นะครับที่เห็นภาพตรงนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับจริงมีมากกว่านี้แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดู หลักๆเลยจะมีพี่ออนเดี๋ยวนะพี่ออนจะเป็นภาพพี่ผู้หญิงนะฮะสวยๆคนนั้นนะฮะก็จะเป็นมัสคอตของสนามนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดทีมงานหาภาพเจอนะฮะเอามาอวดซะหน่อยคือเป็นคนที่เอามาฝากไว้ที่คอมเมนต์โพสต์ของเรานั่นเองนะครับพี่ออนนะฮะมีไหมเดี๋ยวไหมถ้าเกิดเห็นในภาพอยู่ตรงกลางเลยนะครับสวยๆคนนั้นนะฮะเข้าไปหาคนนี้ก็ได้จะช่วยในการจัดก๊วนแล้วก็ดูแลนะครับอ่ะมือประมาณไหนใครคู่กับใครนะฮะคุยได้นะฮะสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับนี่คือของในส่วนของก๊วนนะครับส่วนค่าบริการก๊วนบุฟเฟ่นะฮะก็อยู่ที่ท่านละสามสิบบาทนะครับโอ้ยถูกมากนะสามสิบบาทคุณจะเล่นกี่โมงอ่ะยาวไปเลยแล้วก็ค่าลูกนะฮะต่อลูกนะครับหารกันสี่คนเพราะต้องเล่นคู่ใช่ไหมก็ตกลูกละยี่สิบบาทนะครับเล่นมากจ่ายมากนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงนะที่นี่สามารถใช้บริการจ่ายแบบคนละครึ่งกันได้ด้วยนะครับสนามแบดมีคนละครึ่งใช่ไหมเพราะว่ามีเรื่องของอาหารเครื่องดื่มนะฮะอ่าแล้วก็รวมถึงค่าบริการด้วยเหมือนกันนะครับนี่คือในส่วนหนึ่งของสนามแบดมินตันพาณิชย์สามัคคีเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักอีกนิดนึงดีกว่านะครับผมเมื่อกี้บอกใช่ไหมเข้าไปมีจุดลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนนะครับมีผู้ที่ดูแลสนามกันอยู่ก็คือป้านีนั่นเองเราไปรู้จักป้านีกันสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับสวัสดีครับป้านีครับ
สวัสดีค่ะ ป้าพันนี อยู่ที่สนามแบด พาณิชย์สามัคคี ในสมาคมพาณิชย์สามัคคี ถนนทุ่งโฮเต็น ตรงข้าม ที โอ ที สนามเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ ที่นี่มี อุปกรณ์แบดมินตันจำหน่ายด้วยค่ะ มีไม้แบดรองเท้า มีเสื้อ มีกางเกง รับขึ้นเอ็นแบดมินตันด้วยค่ะ ท่านใดสนใจโทรได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สาม ห้า เก้า เจ็ด ค่ะ เชิญชวนมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพได้นะคะ ป้านียินดีต้อนรับค่ะ
อ่ามาเจอกับป้านีได้นะครับเป็นคนเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะฮะน่ารักแต่ว่าถ้าเป็นปกติจะคุยจะไม่เนิบขนาดนี้นะฮะอันนี้แอบมองสคริปต์อยู่นะฮะ <laughs> มีแฉ ปกติเป็นคนคุยสนุกนะฮะน่ารักเลยนะอย่างบอกว่าเหมือนกับเรามาเจอญาติผู้ใหญ่นะฮะนี่ป้านีมีครูแดงใช่ไหมที่ดูแลอยู่อย่างนี้นะครับเมื่อกี้บอกว่าเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนคือเก้าโมงเช้าคุณสามารถไปเช่าสนามได้แต่ถ้าเป็นก๊วนเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปคือครึ่งวันหลังช่วงบ่ายลากยาวยันดึกยันค่ำกันเลยนะครับแล้วก็เปิดบริการทุกวันด้วยใครที่อยากจะเห็นบรรยากาศในการ เล่นนะฮะหรือว่าสนามนะครับก็สามารถจะเข้าไปดูคือที่คอมเมนต์เนี่ยนะฮะฝากไว้ทางโพสต์ของเรานะครับลองไล่ลงมานะฮะก็จะเจอนะครับสำหรับลิงก์นะฮะของทางสนามแบดนะครับซึ่งก็ใช้ชื่อว่าสมาคมแบดมินตันนะฮะสมาคมแบดมินตันพาณิชย์สามัคคีอ่าเดี๋ยวดูภาพนะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่มแต่ว่าคุณสามารถจะเข้าไปกดลิงก์จากทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับซึ่งในนี้เขาก็จะมีการไลฟ์สดด้วยว้าเดี๋ยวนี้มีเน้นการไลฟ์สดนะครับนี่ไงนี่ไงก็จะเห็นว่าสมาชิกแต่ละคนที่เขามาเล่นกันนะครับนี่เป็นทั้งก๊วนที่เล่นประจำอยู่นะฮะคุณบุฟเฟ่นะฮะแล้วก็รวมถึงคนที่อาจจะเป็นขาจรเดินทางมานะครับก็มาทำความรู้จักกันได้นะครับเนี่ยไปดูว่ามือไม้ระดับการเล่นประมาณแบบไหนนะฮะไม่ต้องกลัวคุณโอ้ยฉันยังตีไม่เก่งอ่ะเออเขามีหลากหลายระดับฝีมือเอาไว้รอรับแขกนะฮะแล้วก็สามารถจะมาทำความรู้จักกันได้นะครับเข้าไปกดขอเป็นเพื่อนก็ได้นะสำหรับกลุ่มนี้แล้วคุณลากลงไปเลยไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆไกลๆนะฮะคุณก็จะได้เห็นผมแวบๆนะครับซึ่งผมไม่บอกหรอกว่าไหน เพราะว่าสังเกตคือถ่ายทอดสดผมเล่นทีไรเฮ้ยมันแพ้ทุกทีเลย ไม่เข้าใจนะฮะอาจจะเกรงเกรงกล้องหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเป็นหนึ่งสถานที่นะครับที่ อยากจะแนะนำนะครับให้คุณได้ไปรู้จักแล้วก็ไปออกกำลังกายกันนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่เล่นไม่ยากเพราะว่าอยู่ในอยู่ในอาคารอยู่ในร่มนะครับไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะหลบร้อนไปอยู่ข้างในเบิร์นพลังงานได้ดีดียิ่งไปตีตอนบ่ายๆคุณเลยเพลินมากเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะและนี่คืออีกหนึ่งจะบอกเป็นร้านได้ไหมอีกหนึ่งสถานที่ก็แล้วกันนะครับที่เอามาฝากให้แล้วเราก็เอามาแนะนำคุณต่อนะครับในช่วงของ Love ฝากร้านหารสองแบ่งปันกันโควิดนั่นเองนะครับ Love ฝากร้าน
หารสอง
แบ่งปันกันโควิด และแน่นอนนะคุณยังสามารถเข้ามาฝากได้นะฮะที่ โพสต์ของเรานะฮะตอนนี้ก็จะมีอีกหลายๆร้านค้าเลยทีเดียวแหละว่างๆนี่แวะเข้าไปดูไปชมกันได้ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มทั้งในส่วนของคาเฟ่นะฮะอ่าแล้วก็รวมถึงอ่ะอันนี้ก็จะเป็นที่พี่ออนมาฝากเอาไว้นะครับคนสวยๆแหละนี่นี่ไปส่องเฟซได้ <laughs> บอกกันตรงนี้เลยแล้วก็ไปชมบรรยากาศกันนะฮะอ่ะเรียกว่าตอนนี้มีเกือบครบแล้วนะครับอาหารรับประทานเสร็จปุ๊บไปออกกำลังกายอ่ะเมื่อยๆก็ไปนวดต่อได้นะฮะมันจะเป็นในส่วนของร้านที่ฝากคนอื่นอย่างลันตนามัสซาจแอนด์สปานะครับหรือว่าไปนั่งชิลที่ร้านดูดหมีนะฮะที่คุณนุมี่ฝากเอาไว้นะฮะทานขนมจีนบุฟเฟ่โอ้นะฮะเดี๋ยวนี้เราเริ่มสึกไงทานทานอะไรไปก็ต้องมีการ burn ออกบ้างมันจะได้ครบนะครับอ่ะนี่คือในส่วนของกิจกรรมดีๆกับพื้นที่นะฮะที่คุณก็สามารถนะครับมา ฝากร้านนะครับเราก็ตั้งใจแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะครับในช่วงวิกฤตการณ์โควิดแบบนี้นะครับคนทำธุรกิจแน่นอนนะฮะอาจจะเกิดปัญหาผลกระทบอะไรกันบ้างแต่เป็นกำลังใจดีๆคุณได้สู้กันต่อนะครับแล้วก็เอามาฝากไว้ตรงนี้ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ฟรีนะฮะออกอากาศทางวิทยุนะครับที่ Love OK Click ของเรา เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็รวมถึงการไลฟ์สดฟังฟังอยู่นึกภาพไม่ออกอยากรู้ว่ามีอะไรเป็นยังไงแวะเข้ามาชมกันได้นะครับทางไลฟ์สดซึ่งจะมีการบันทึกเอาไว้วันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ที่นี่นะครับและแน่นอนต้องขอบคุณด้วยสำหรับผู้สนับสนุนของเราในช่วงนี้นะครับกับช่วงของ Love ฝากร้านหารสองแบ่งปันกันโควิดขอบคุณกับโตโยตรอนเชียงใหม่นะครับมองหารถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าสัญชาติไทยอ่าไม่ต้องใช้น้ำมันไม่สร้างมลพิษด้วยนะฮะศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง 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 เจ็ด หนึ่ง สี่ก็แวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับสี่แยกหนองหอยนี่เองนะฮะรวมถึงขอบคุณด้วยกับฮาโกเน่คาเฟ่สี่แยกหนองหอยนะครับมื้ออร่อยอร่อยรอเสิร์ฟทุกวันมื้อกลางวันสั่ง Delivery ได้รวมถึงมีบริการห้องประชุมอ่าที่มีพร้อมมีครบทุกอย่างนะครับแล้วก็ใช้คนละครึ่งได้ด้วยเหมือนกัน ศูนย์ แปด สาม หก แปด สาม เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด นะครับเอาล่ะขอบคุณมากนะฮะสำหรับในวันนี้และหวังว่าน่าทำให้คุณได้มีแรงบันดาลใจและคุณจะหุ่นดี เสื้อสวยไม่มีใครทักเสื้อผมเลยเหรอผมจะดูข้อความซะหน่อยนะฮะนี่ไงสาย Healthy Sportman นาตาลีมาขอบคุณมากนะครับ มีติดใจส้มตำแหมมาในชุดตีแบตซะด้วยนะฮะก็ต้องมีบ้างนะครับอืมพี่เราก็ตีแบตเก่งนะตบพลัวตบพลัวอ่ะนี่ต้องมาเจอกันซะหน่อยมาเชียงใหม่มาเจอกันที่นี่นะฮะสนามแบดพาณิชย์สามัคคีเชียงใหม่ได้นะครับพร้อมรอต้อนรับหรืออยากเจอกันอ่ะก็ได้นะฮะช่วงนี้ขอไปฟิตอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะได้ใส่ชุดก็เหมือนได้ออกกำลังกาย <laughs> คุณลุงไม่ได้กล่าวไปเออจริงนะมันเป็นแรงบันดาลใจได้อยู่เหมือนกันนะฮะเอาล่ะขอบคุณสำหรับในทุกๆข้อความนะฮะกับการทักทายด้วยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันพุธก็แล้วกันนะฮะว่าจะพาคุณไปรู้จักกับร้านไหนที่ไหนอย่างไรแล้วคุณก็มาฝากได้กับทุกร้านค้าคุณย้ำว่าอย่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะ <laughs> ไม่ได้นะเดี๋ยวลำบากนะแล้วเจอกันใหม่วันพุธนะครับวันนี้หมดเวลาขอบคุณทุกๆคนกับ Love ฝากร้านหารสองแบ่งปันกันโควิดวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ Love ฝากร้าน
หารสอง
แบ่งปันกันโควิด